มันก็จะเขินๆหน่อยๆนะครับโอ้โหอองโตรนี่มาเซียลพี่หมากครับจำเวลาซ้อมผิดนะครับโอ้โหมาสนามที่แคริงตันแต่เช้าเลยแต่เพื่อนยังไม่มากันหายไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้โห ล่าสุดครับอองโตรนี่มาเซียลเดินทางมาถึงสนามซ้อมของแมนยูในช่วงเช้าวันนี้ครับวันพฤหัสบดีนะครับก่อนที่เขาจะกลับภายในเวลาไม่ถึง5นาทีเนื่องจากจำเวลาซ้อมผิดนะครับพี่หมากเนี่ยเดินทางมาถึงสนามซ้อมแคริงตันตอน 8:56 นาทีแต่เวลาประมาณ 9 โมงเช้าเขาก็ขับรถออกจากสนามซ้อมไปเลยนะครับตอนแรกครับก็เลยว่าเป็นกังวลว่าเอ้ยหมากเนี่ยอาจจะเจ็บก็ได้นะหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าถึงขับรถออกไปนะครับแต่รายงานข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์บอกว่าเจ้าตัวเพียงแค่จำเวลาซ้อมผิดแค่นั้นเองนะครับมาเซียลครับมารู้ตอนถึงสนามซ้อมว่าวันนี้นักเตะแมนยูจะลงซ้อมกันหลังจากนั้นครับโดยนักเตะคนอื่นเนี่ยเริ่มมาถึงสนามซ้อมตอน 11:30 นแล้วก็มาเซียลก็มาอีกรอบหนึ่งครับตอนเที่ยง 23 นาทีนักเตะของแมนยูเนี่ยมารายงานตัวซ้อมในวันจันทร์ตอนเที่ยงครึ่งแต่เมื่อวันอังคารมีซ้อมตอน 9 โมงเช้าจึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มาเซียลเกิดความสับสนนะครับ เชนฮากเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมให้กับลูกทีมของเขาเพื่อต้อนรับไบรตันที่มาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันเสาร์นี้เราต้องบอกว่าพี่หมากครับอองโตรนี่มาเซียลออกสตาร์ทให้แมนยู2เกมหลังสุดซึ่งเป็นการเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็อาร์เซนอลเกมที่แพ้กับอาร์เซนอลนั้นมาเซียลโดนเปลี่ยนตัวออกให้ราสมุสไฮลุนลงสนามแทนครับและคาดหมายว่าเขาจะได้ยืนเป็นกองหน้าให้กับทีมอีกครั้งเมื่อฟิตเต็มถังพี่หมากเนี่ยยิงไปแค่17ประตูตลอดช่วง3ปีหลังให้กับแมนยูครับห่างหายจากการลงเล่น90นาทีเต็มในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่ตอนเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมปี 2021 เลยนะครับโอ้โหพี่หมากนะครับอองโตรนี่มาเซียลเขินนิดหน่อยนะครับมาซ้อมเนี่ยจะมาซ้อมแต่มาผิดเวลานะครับโอ้โหก็เลยต้องกลับไปก่อนนะครับเพิ่งจะรู้ตัวว่าเอ้ยไม่มีใครมาเพราะว่าจำเวลาผิดนะครับ เขินๆหน่อยๆช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับพี่หมากก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม